สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ อยู่กับดิฉันชัชลัยเช่นเคยค่ะ และยังคงอยู่กับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานั่นเองค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสอง สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน ซ่อมระบบไฟฟ้าภายในบ้าน และเปลี่ยนหลอดไฟฟ้าซึ่งชำรุดให้กับบ้านของนางน้อยเมืองชัย พร้อมทั้งได้มอบถุงยังชีพให้กับผู้ป่วยติดเตียง นายกนกชัยแกมกล้า ซึ่งป่วยเป็นภาวะโรคน้ำคั่งในโพรงสมอง ณ โครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านทางหลวง ตำบลบ้านแก้ง อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสี่ สำนักงานพัฒนาภาคห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้การสนับสนุนวิทยากร และให้การต้อนรับคณะประชาชน จากชุมชนบ้านลำพุก พร้อมคณะครูอาจารย์ และนักเรียนจากโรงเรียนวันเจริญสามัคคี ในการเดินทางมาเพื่อทัศนศึกษา และเรียนรู้ศาสตร์ของพระราชา ภายในโครงการฟาร์มต้นแบบสเราตรีเสเรน การปลูกข้าวหอมมะลิแบบครบวงจร พร้อมทั้งได้เข้าร่วมกิจกรรมการลงแขกเกี่ยวข้าว เพื่อให้ผู้เข้าศึกษาดูงาน ได้เรียนรู้ถึงวิถีการทำนาแบบดั้งเดิม เป็นการปฏิบัติตามนโยบายโครงการ หนึ่งฟาร์ม หนึ่งหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งโรงเรียน หนึ่งชุมชน ณ แปลงนาสาธิตเกษตรอินทรีย์ โครงการต้นแบบ อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าหก สำนักงานพัฒนาภาคห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดเจ้าหน้าที่ของหน่วยฝึกเยาวชน จากโรงเรียนบ้านกลาง ในการเข้าค่ายอบรมวินัยคุณธรรม และจริยธรรม เพื่อฝึกอบรมเยาวชน ให้มีลักษณะการเป็นผู้นำ และประพฤติในทางที่ถูกต้องเป็นประโยชน์ต่อโรงเรียน ต่อสังคม และประเทศชาติ พร้อมทั้งศึกษาดูงาน ศูนย์การเรียนรู้ เพื่อให้ได้เรียนรู้และมีประสบการณ์ ในการดำเนินชีวิตตามศาสตร์ของพระราชา ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช และนำกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันต่อไป ณ อาคารผาแต้ม ตำบลกลาง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ